หากพ่อแม่พี่น้องไอ้ body fucking job ที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น smilepay.in.th เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียวอู้หู แม่แม่ครับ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 แม่หายไปไหนครับทำไมไม่อัดคลิปตั้งหลายวันนะแม่กูไม่อยากอัดไอ้สัตว์คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีครับผู้ชมที่น่ารักที่ท่านและก็เพื่อนทุกคนด้วยครับวันนี้เราก็อยู่ช่องCHATMONGครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมไม่เปิดกล้องพอดีว่ามีเหตุฉุกเฉินปฏิการละหานละเฮินละฮีละฮีนได้ข่าวว่ามี skin สัตว์เลี้ยงมาใหม่ใช่ปะ Galaxy Whitemane มันเท่ไหมอะ skin มันทำอะไรได้เดี๋ยวผมบอกเขาไปดูก่อนละกันนะครับ reset ฟรีได้3ครั้งผมกด reset ดิอ๋อ reset เพื่อเลือกของไงปะอ่ะ reset ไปดิผมเปิดเลยแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่เหมือนกันไม่รู้ rate เหมือนกันนะวันนี้ก็จะมาเปิดเลยแล้วกันกดเริ่มไป
A few moments later.
เปิดอีก10รอบมานี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแหละที่น่าจะได้นะอันนี้ผมเปิด10รอบรอบที่3แล้วคือแล้ว skin นี่ไง skin มาแล้วเห็นปะโอ้ยได้ skin แล้วครับผมโอเค นี่มาแล้ว skin เราผมเปิดไปทั้งหมด3รอบนะครับแบบ10ครั้งนะ3รอบนะกดสวมใส่เลยแล้วกันโอ้โห skill 3โอกาสเพิ่มอีก 25% ระยะเวลาเป็น boost บวก 0.04 วินะโอ้โห passive ก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมอะครับดูดิครับลงสนามไปเลยลูกมาแบนด่านอะไรดีผมขอแบนไม่แบนแล้วกันเฮ้ย epic ขอแบน epic อยากเล่นแบบด่านชิวๆก่อนได้ปะฮะ ใครแฟชั่นที่1ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับนี่136อะครับฉัตรมงดูดิสัตว์เลี้ยงเอ้ยมีรถทีดาวเวฟใช่ปะทีดาวเวฟรถ speed พาใช่ปะโคตรแรงนะผมเลยดาวเบเกอร์แต่รถเราเป็นรถ meta ตอนนี้ ไม่มีใครมาเทียบเท่าเราสุดแล้ว โอ้โหแค่ออกตัวก็นำแล้วอะ ไม่ต้องบรรยายอะไรเลย โอ้โหชิลดูดิ passive ติดด้วย คือมันดีมากอะรูปร่างก็สวยแล้วดูดิ ดูเวลามันติดไอพ่นมันเป็นสีม่วงอะเห็นปะ อุ้ยชน ติดดิครับ CWW ไปโอ้โหชิวๆฉลุยฉลุยไอ้ฟิน ผมชอบมากเลยสีม่วงอะสัตว์เลี้ยงก็แบบ เป็นบูธสีม่วงอะเท่ว่ะ นี่ rank Nova จริงปะเนี่ยผมว่าผมแข่งกับแบบ silver อะครับ CWW ไปโอ้ยรถก็แรงที่สุดสัตว์เลี้ยงก็เท่ที่สุดละโอ้โหผมนี่แบบสุดจริงอะฉัตรมง and the Warp รู้จักปะ เออนั่นมันมงคล and the Warp ส่วนการ stream ส่ง stream สดนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีมาเหมือนเดิมนะผมช่วงนี้ก็ถ้าไม่ได้ ลงคลิปต้องกราบขออภัยด้วยนะพอดีว่ามันก็มีธุระนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็จะกลับมาลงคลิปปกติแล้ว ส่วนเรื่องเปิดกล้องก็ไม่ต้องสงสัยว่าพี่หมอพี่หายไปไหนมาหน้าพี่พังหรือเปล่าทำไมพี่ไม่ยอมเปิดกล้องพี่กวน แบบคนว่าพี่ไม่หล่อหรือเปล่าผมหล่ออยู่แล้วอยู่ไทยอยู่มากนะผมแต่ตอนนี้ก็ขอเวลาแบบเตรียมตัวนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำอะไร พอดีว่า เอ้ยไม่พูดดีกว่าแม่งพอพูดเยอะแล้วแม่งเหมือนมันจะ spoil อะ <laughs> โอเคตอนนี้คือแบบผมไม่เห็นใครใน map เลยเว้ยผมรู้สึกว่าผมขับแรงมากนี่คือเล่นในแรงนะผมแรงผมอยู่ที่โนวา โนวาเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่โนวาแน่ๆอะ โอ้โหดูดิ โอ้โห ชันหลุยเลยอะครับผม easy ว่ะ ผมน่าจะแบบประมาณว่า Dominator ป่ะ คิดว่าผมจะ Dominator ป่ะเนี่ยฮะกฤษดาโคกซาเวย GCG Riot ที่2เขาทันนะคะไม่ได้ Dominator เลย โอ้โหเมื่อกี้ชนะฉลุยแล้วผมขอเล่นด่านที่ผมอยากเล่นได้ป่ะผมขอแบนบัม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  Sands of Time แล้วกันมันง่ายไปขอแบบ Dinosaur World เลยได้ป่ะ British Castle North Sea อะไรเงี้ยโอ้โหแบนไปหมดเลยด่านที่ผมอยากเล่นโอ้ย British Castle ก็ได้ครับผมหลังจากที่เล่นเมื่อกี้คือรู้สึกว่า passive ติดบ่อยมากนะคือจากเดิมอะถ้าใช้ skin ตัวเดิมของสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 35% นะผมแต่ถ้าเราใช้ skin นี้จะเพิ่มมาเป็น 25% กลายเป็น 60% โอ้ยโคตรเยอะเลยดี ดีเลยอ่ะดีแจ่มๆแจ้งๆเลยอ่ะมาดูดิ โอ้โห ชิวๆว่ะออกตัวก็นำแล้วอ่ะโอ้ยนี่ขนาดผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยแบบ ไม่ได้เล่นนานมากเลยแม่ดูดิ ยังบูไม่ติดด้วยครับผม เห็นปะเมื่อใช้ในตัวแล้วตอนนี้ผมก็น่าจะพลาดครับผม ต่อให้ไงมันเป็นการต่อให้โอ้โหลงมาที่รองสุดท้ายเลยเฮ้ย ใจเย็นดิใจเย็นดิ CW W ไปดิกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะถามว่ากลัวไหม CW W ไปดิจาน กลัวไหมกลัวไหมผมถามว่ากลัวไหม CW W โอ้ย รอดูเลย passive ติดรัวๆเห็นปะแค่ใช้ในโตอ่ะโอกาสติดตั้ง 60% เยอะไปไหนอ่ะแม่ CW W ไปครับผมโอ้โหที่หนึ่งมันเก่งอ่ะ เฮ้ยแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะใช้ ไทยแลนด์เราได้ที่หนึ่งอะนะ อะไรอะไรดีฟอะไรกัน โอ้โหรถผมโกงอะรถผมโกงอะไม่มีใครโกงเท่ารถผมแล้วแหละ พึบพึบนี้เขาเลี้ยงเรียกว่าเลี้ยงบูธอะครับทุกคน เลี้ยงเป็นเป้าเลี้ยงบูธนะเลี้ยงเป็นเป้าเลี้ยงเป็นแต่หญิงหรือเปล่าเราอะเลี้ยงเป็นแต่หญิงเปล่ามีน้องเมียน้อยมีเปล่า ชีดับเบลดับเบลไปโอ้โห โอ้ย4 3 ไม่ติดจับแม่ ได้อยู่ได้อยู่เฮฟวี่เบลวันดีไปเลยไป โอเคโอเคโอเคได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยว ผมใช้เน็ตตัวเองเล่นนี่หว่าผมลืมว่า ผมมี Wi-Fi ทำไมผมใช้เน็ตตัวเองเล่นล่ะยังว่าอยู่ทำไมเป็นวับวองวับวาบ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ขนาดใช้เน็ตตัวเองเล่นแบบ ping แบบ100 กว่าอย่างที่หนึ่งเลยครับ โอ้ ชิวเกิน ที่หนึ่งอะเนี่ยอ่านเป็นพออุ้ยดูดิผมมีลูกคนเดียวอ่ะยืนแท่นนะดูดิสองคนนี้ไม่มีลูกครับอุ้ยไปแต่งงานกันไปสองคนนี้ไป เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าสอบขึ้นแรงอ่ะโอ้โหอีก3ตาเลยเหรอมาคลิปนี้ยาวๆไปแล้วกันครับผมไป แบรนด์อะไรเดียวครับ แบรนด์เทนแล้วกันนะครับผมไปสอบขึ้นแรงกันเนี่ยไม่เอาด่านใหม่ได้ปะบาริโอเนียอะไรเนี่ยชื่อด่าน ยังไม่ได้ฝึกเล่นเลยไม่มีเวลาฝึกเลยอะ <gasps> นอสี่เฮ้ยอ๋อเปลี่ยนรถใช้รถคันเดิมนะครับผมเป็นรถเมตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วตอนเนี้ยผมได้เปลี่ยนเป็นไปใช้อุ้ยคนเนี้ยเป็นมิวเลตอุ้ยน่ารักเมื่อกี้น่ารัก136กับแฟชั่นดูดิอุ้ยมา skin ว่ะเท่ว่ะจีบก่อนจีบก่อนส่งหัวใจไปส่งจุ๊บไปด้วย224 FC เราว่ะอุ้ยมิวเลตนะมิวเลตดูดิเขาไม่คุยกับผมเลยเนี่ยมิวเลตนะ เอาลูกมาขับเหมือนเราด้วยเอาลูกเราแต่งงานกันบัจจาที่รัก ไป มิวเลตถ้าสมมติเธอได้ที่หนึ่งนะถ้าสมมติเธอได้ที่สองเราจะให้เธอได้ที่หนึ่งเองไม่ต้องห่วง สวยแล้วกู โอ๊ย โอ้โห เน็ตดีเป็นอย่างนี้นี่เองครับผมเพิ่ง รับรู้ถึงความเน็ตดีเวลาชนแล้วปิวเลยอะ เน็ต ping คือแบบชนแล้วเขาปิวนะ <laughs> เราไม่ปิวนะเวลาเขาชนเราอะ รอด้วยดิจ้าแม่ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าผมน่าจะ โอ้โอ้อันนี้ไม่ใช่ผมและอันนี้น่าจะเป็นมันและเน็ตไม่ดีเนี่ย เกินไปจาน แล้วกูจะชนะปะเนี่ย เฮ้ยผมสอบขึ้นแรงเฮ้ยลืมไปเลยผมสอบขึ้นแรง โอเคโอเคโอเค22 C ที่1 22 C ให้ได้ข่าวว่า FC พี่ใช่ปะพี่ขอที่หนึ่งได้ปะน้อง โอ้ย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 ฉวยฉวยฉวย ฉวยฉวยก็มาเดี๋ยวกลับ22 C อย่างนั้นเหรอคิดว่าฉันกลัวแกอย่างนั้นไม่หรอฮะ22 C ตกลงไปข้างล่างซะ22 C เป็นไงโอ้โห โหดเกินมอส สะบัดตูดโชว์ไปหน่อยไป ไงสะบัดตูดแบบสะกิดตูดอะประเด็นนะ แล้วทำ WC ทำไมอะประเด็นอะ โอเคไปโอ้โห เฮ้ยเธออยู่ที่อะไรอะเขาอยู่ที่รองสุดท้ายอุ้ยผมอยากให้เขาได้ที่หนึ่งอะครับให้ผมเอาไอดีให้ผมเล่นปะ ผมทำให้เธอได้ที่หนึ่งเองผมจะทำให้เธอขึ้นไปสู่พีมเลยประเด็นนะ อย่าอุ้ยเกือบตกเกือบหน้าชนรถไฟเมื่อกี้ โอเคได้อยู่ครับผมตอนนี้ก็ที่สองตามเรามาติดๆแล้วแต่เราก็ โทษทีว่ะ ผมมันโหดเกินไปนั่นทันออกเดินไปเข้าใจปะ สวยละ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลี้ยงบูทให้ติดโอเคสวย CWW ไป โอ้โห ได้ โอ้ย ปึ๊บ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  easy you know easy เดี๋ยวนะเราต้องเล่นอีกกี่ตาวะเนี่ยอุ้ยมิวเลตที่สี่อ่ะเธอทำไม ถ้าเธอขึ้นมาที่2เราจะให้เธอที่1เองนะคลิปนี้กูจะยาวไปปะเนี่ยถามจริงไม่ต้องห่วงไงเผื่อว่าน้องๆหนูๆที่ถึงผมไงประเด็นอ่ะเราก็เล่นไปยาวๆไปเลยไปให้ผมว่าเล่นเอาจริงสักตาหนึ่งป่ะแบบจริงๆจังๆเลยแบบไม่ต้องพูดกับคนดูเลยป่ะมาดูกันว่าผมแบบจะได้ที่เท่าไหร่แล้วแบบผมจะทำเขาเรียกว่าอะไรวะ Dominator ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อนถ้าผมได้ Dragon Gate กับ City 11ผมจะเล่นแบบจริงจังไม่พูดกับใครเลย โอเคด่านใหม่ไอสัตว์ FC ว่ะเฮ้ยมี FC ว่ะเว้ยนี่ขนาดพี่ห่างหายจากวงการ Speed Drifter ไปนานก็ยังมี FC อยู่ให้ผมนะครับ อาจเป็นเพราะดวงดาวหมู่นั้น ที่ทำให้ฉันคิดถึงเธอนี่เป็นไงชนไปดิเฮ้ยเธอทำในโตเลยเหรอ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับชนนะชนนะอย่ามาขวางทางเรานะเราชนตูดหมดนะ นี่ชนไม่ดีชนไม่ดีเราขอโทษนะเธอแต่ <gasps> เด็ดกูเหรออย่างวะ โอ้ยอย่างวะ โอเคได้อยู่ครับผม เฮ้ยที่หนึ่งเอาวะที่หนึ่งเอาเรื่องวะที่หนึ่งเล่นเป็นวะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ต้องทำโอเวอร์ดีป่ะวะ น่าจะเป็นต้องทำโอเวอร์ดีนะโค้งเมื่อกี้ โอ้ยแต่ที่หนึ่งเอาเรื่องที่หนึ่งมันจะเล่นเป็นอ่ะช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากเล่นด่านนี้ไม่ค่อยเป็นเลยครับทุกคน แต่ข้างหน้าเนี่ยสิงานหยาบเลย บอกแล้วไงข้างหน้าเนี่ยสิงานหยาบ <laughs> ทำยังไงอ่ะสอนผมหน่อยผมกินกล้วยบนหลังคา โอ้ยโอ้ยแต่เบรกแต่เบรก โอเค ที่หนึ่ง มึงจะที่หนึ่งก็ได้นะแต่ขอแบบเข้าเส้นชัยด้วยได้ปะขอร้องละ สวยแล้วไงมอสเราที่สามตามมาติดติดแล้วที่สามตามมาแล้วแม่ โอ้ยโอเค ขนาดรถโกงสุดแล้วนะเนี่ย ยังแพ้เลยเหรอโอเคที่สองก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว2ติ๊กแล้วครับผมอีกแค่ตาเดียวก็จะขึ้นแล้วขอแบน Mermaid แล้วกันครับผมถ้าผมได้ Dinosaur World นี่ผมจะเล่นแบบจริงจังไม่จริงโจ้สั่งโกโก้ได้ทุเรียนเลย Dinosaur World มาอย่าแบนขอร้องล่ะอย่าแบนอย่าแบน Dinosaur World มา Dinosaur World มา มาผมจะเล่นแบบจริงจังนะไม่พูดแม้แต่แอะเดียวผมจะเล่นแบบทำให้ทุกคนได้รู้ว่าความโหดของฉัตรมงที่แท้ true นั้นเป็นยังไงไม่มีฉาวเลยมีแต่รูปโปรไฟล์อะไรก็ไม่รู้ครับได้ข่าวว่า Speed Drifters ตอนนี้รวมเซิร์ฟแล้วนะครับผมใครที่ไม่รู้เรื่องน่าจะรู้กันหมดแล้วเพราะว่ามันข่าวมาก็ประมาณเดือนกว่าแล้วหรือไม่ก็เกือบเดือนแล้วคือมันรวมเซิร์ฟกับเซิร์ฟไต้หวันแล้วอะแบบเรามีสิทธิ์เจอไต้หวันเยอะมาก <laughs> ซึ่งตอนนี้ชินะอากิว่ะมาดิโอ้ยทรงผมเจ้าช่างอ่ะหลีมงเหยียนจังเลย เขาอาจจะทำได้ที่หนึ่งเอ้ยลืมไปจะไม่พูดนี่หว่ามาจริงจังนะครับผม3 2 1เพลงมา
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. Maybe you could fake it, but you
โอ้ยชนว่ะ ได้ไปเนี่ยมอส โอ้ยไฟจะไม่พูดแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เราทำได้อยู่แล้วมอส อีกนิดเดียวเอง โอ้ย โอ้ย ในโตเพียวๆไปเลยจ้ะแม่ ในโตเพียวๆว่ะ พอดีว่าเล่นแล้วไม่พูดแล้วมันเอือดปากอ่ะมันคันปากเข้าใจปะเออมันต้องพูดหน่อยอ่ะ มันจะตึงเกินไปน่าทำออกเกินไปเข้าใจปะ แต่แกผมก็เลี้ยงบดอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่พม่าครับผม ดูดิ ชิลปะชิลเกินนะครับผมที่จริงจะได้ Dominator เนี่ยถ้าแบบ ที่สองไม่โหดเกินไปอ่ะเออ โอ้ย advance ไม่ติดเฉย โอ้ยฉลุยปะฉลุยอะครับผมดูดิโอ้ยถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องชาติมวยหัวโคงด้วยนะครับผมภารกิจ success นะครับผมโนวาซ่านะทุกคนล่ะโอเค วันนี้ก็เสียเพชรไปประมาณ 3-4,000 เพชรนะครับผมเสียไปทำไมเพื่อเอา skin ไอหมาโง่ๆตัวนี้ตัวเดียวไม่โง่นะเพิ่ม skill ที่3สาย racing ดีเหมือนกันนะครับผมนะเคผมประสิทธิภาพของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ไม่พูดเยอะก็ได้พูดไปในคลิปแล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้โอเคผมถ้าใครอยากได้น้องม้าตรงนี้ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ event limited ด้านซ้ายมือของผมนะโอเคครับผมวันนี้ผมและแม่มงคลก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้โอ้ยเจ็บคอถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกริ่งเพื่อให้ใหม่ก่อนใครไปพบกันในเรื่องขอกราบเอาไปมันนะที่ดีสวัสดีก็สวัสดีครับ
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.